คุณครับนี่นะฮะ ถ้าผมไปทางขวานะฮะแล้วเมื่อกี้ผมเข้ามา แล้วนี่ถ้าเกิดผมไปทางซ้ายนะฮะ ผมเริ่มงงแล้วนะเมื่อกี้ผมเดินมาแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะออกทางเดิมใช่ไหม แต่กลับกลายเป็นว่านี่คือทางใหม่อีก
ทางใหม่เจ้า
เลี้ยวไปทางไหนเนี่ยงงแล้วนะฮะ
อยู่บนนี้ท่านเป็นห้องล้างหน้าของท่านประธานไกสอนนะ ในวัตถุเครื่องใช้ต่างๆตัวนี้ก็ยังเป็นวัตถุพันเข้าเพิ่นเลยเพิ่นใช้ในตอนนั้นเลย
อ๋อนี่ของเดิมๆเลยนะครับท่าน
แม่นอ่างตัวนี้หันเพิ่นจะตะกี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นห้างลิ้นนะห้างลิ้นไม้ไผ่นะกลายมาส่วนหลายจะอาศัยน้ำฝนเนาะในช่วงที่ว่าฝนตกลิ้นหันเพิ่นก็จะมาเก็บไว้ในอ่างนี้เอามาล้างหน้าเพิ่นในยามเช้า
อ่าฮะ น้ำก็จะไหลจากรางจากไม้ไผ่นั่นแหละแล้วก็ลงมาเนี่ยก็เต็มตลอด
เวลา จะไม้ไผ่หันมาลงมานี้แม่นแล้ว
อืม
ในเวลาที่ว่าเพิ่นหันล้างหน้าอยู่บ่อนนี้เพิ่นก็สังเกตสภาพภายนอกไปพร้อมเลยเยี่ยมไปทางนอกสภาพอากาศเป็นแนวใดมื้อนี้มัน มีสภาพแนวใดเกิดขึ้นบ่หยังต่างๆเนาะ
โอ้ซ้ายกับขวา
มาพร้อมกันเลย
ไปขวาก่อนดีกว่า
<laughs> มันหลายห้อง
อืม โอ้ยนี่คือเหมือนกับ
เป็นอัน
ประตูนิรภัยเหล็กกล้ามากๆเลย
ห้อง ห้องป้องกันระเบิดเคมี
อ๋อ
ที่ห้องทางนี้เป็นห้อง
นี่คือประตูป้องกันระเบิดเคมี
แม่นแล้วระเบิดเคมี
อ๋อ
มาทางในเลยเนาะมาทางในเลย
ครับ โอ้โห คนดู เหมือนในหนังเลยอ่ะ
ในส่วน
นี่คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นอากาศเป็นเครื่องระบบออกซิเพราะว่าในช่วงปี 1968 นั้นเป็นช่วงที่ว่าสงครามที่ว่าเป็นขั้นรุนแรงเนาะเพิ่นจึงได้สร้างห้องนี้ขึ้นมาเพื่อการป้องกันระเบิดเคมี เพราะว่าเพิ่นก็ย้านว่ามีการทิ้งระเบิดเคมีเกิดขึ้นเพิ่นก็เลยว่าสร้างห้องนี้ขึ้นมาเพื่อการป้องกัน
อืม
และวิธีเพิ่นก็คือ สำหรับท่านไกสอนร่วมกับทหารใกล้ชิดเพิ่นจำนวนหนึ่งก็ได้เข้ามาดิ่งในห้องนี้เข้ามาแล้วเพิ่นจะได้อัดประตูตัวนี้เขา
อืม
ตัวนี้
ตรงนี้เนี่ยเข้ามาถึงปั๊บถ้าเกิดมีระเบิดเคมีเนี่ยก็จะอัดประตูปิดเลย
เพิ่นจะอัดประตูสองประตูเลย
อ๋อสองด้านหนึ่งกับสอง
ประตูเหล็กสองประตูสองกลอนเลยอัดเข้าไปแล้วก็เพิ่นก็ใส่ล็อกเนาะ
อ่าฮะ ล็อกสองชั้นเลยนะ
ล็อกสองชั้นเลยล็อกออกมาแล้วแต่ว่าอยู่ข้างในตอนนี้มันบ่มีอากาศเข้าได้แบบนี้เพิ่นจะได้ใส่เครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องปั่นอากาศเป็นเครื่องระบบออกซิจะใช้แรงงานของไอ้น้องทหารเพิ่นปั่นตัวนี้
อ้าว
ดูดอากาศจากของทางข้างเข้ามาทางใน
อืม
แต่ว่าในกรณีระเบิดที่มีสารพิษเคมีนั้นเป็นบอนทางมาพวกนี้ตัวนี้เป็นบอนกันตกระเบิดเคมี ตัวนี้เป็นบอนกันตก
อืม คิดไว้ก่อนล่วงหน้า
เพิ่นเก็บไว้ก่อนไปแล้วแต่ว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเนาะ
ส่วนหลายเพิ่นก็จะถือทางผงสาลีลงน้ำท่าทางนั้นเพิ่นจึงได้เฮ็ดป้องกันไว้ แต่จะใส่ได้นี่เลย ตัวนี้สาธิตให้เบิ่งได้
ยังใช้ได้อยู่เหรอ
ใส่ได้จ้ะ
จริงเหรอ
สาธิตให้เบิ่งเนาะโอเคเอามือมาแตะนี่ลองเบิ่งเนาะจะมีอากาศเข้าเด้อ
อ่า เฮ้ยจริงด้วย นี่แค่หมุนนิดเดียวนะ อุ้ยมีลม
พอดึงอากาศเข้ามา
อ๋อ คุณนี่คือการดึงอากาศเข้ามานะ ดูน้องเขาอะหมุนเบามากเลยแต่ลมที่มาปะทะมือผมอะแรงเลยนะ
มีเรื่องดีๆรอเราอยู่แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กันผูกพัน
โอ้โหคิดได้ไง
ไทยกับลาว
เก่ง
แต่สายตัวนี้จะเป็นสายโทรศัพท์
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน
ครับ
เพิ่นจะติดตั้งไว้เพราะว่าในเวลาที่ว่าฉุกเฉินเพิ่นจะติดต่อในยามฉุกเฉิน
ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน
ท่านไกสอน แต่ว่าลูกเพิ่นมี6คนมีลูกชายเพิ่นมีลูกชาย6คน
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเราสังเกตเห็นมีแต่เตียงเดียวนี่แต่ว่าลูกของเพิ่นจะไปศึกษาเรียนต่ออยู่ต่างประเทศ
อ่า
บางครั้งคราวที่ว่าพักเรียนแล้วเพิ่นได้มายามในสภาพสงครามบ่รุนแรง
อืม
เพิ่นมายามพ่อเพิ่นหั้นเพิ่นจึงได้นอนอยู่บัดนี้ ถัดมาห้องนี้เป็นห้องนอนของท่านประธานไกสอนเองเลย
อันนี้เป็นห้องนอนของท่านประธานไกรสอนเองนะ
ห้องนอนของประธานไกสอนพรหมวิหารเลย
อ๋อ จริงๆแล้วก็เหมือนกันหมดนะฮะท่านไม่ได้แบบว่า จะต้องมีอะไรที่จะต้องหรูหรากว่าพิเศษกว่า
แม่นเพิ่น แม่นเพิ่นจะใช้แบบชีวิตแบบกะทัดรัดง่ายดาย
เหมือนกันหมด
เพิ่นบ่ยุ่งยากท่านประธานไกสอนนะ
อืมห้องก็จริงๆแล้วก็พอๆกันเท่าๆกันแล้วก็เรียงกันไปถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นก็วิ่งไปด้วยกันหมดทำอะไรด้วยกันหมด
แต่ว่าอยู่ในถ้ำมีความปลอดภัยหลาย วัตถุเครื่องใช้ต่างๆก็ยังเป็นวัตถุพันข้าวเพิ่นเลยและสำหรับท่านประธานไกสอนนี่เพิ่นจะใช้ชีวิตแบบกะทัดรัดง่ายดายบ่ค่อยยุ่งยาก และเครื่องใช้เพิ่นก็คือของนักรบทหารทั่วไป
อืม
เพิ่นจะบ่ใช้แบบหรูหราหยังหลายเนาะ
จริง อ่ะก็ยังเป็นพลาสติกง่ายๆไม่แตกหักง่าย
แม่นๆใช้ ในช่วงแต่กี้เป็นเวลา7เดือน
7 เดือน
7เดือนแม่นแล้ว
ทางเนี้ยตั้งแต่เมื่อกี้มา
มีแต่ความตัวนี้มีความยาว42เมตร
อืม
เจาะในเป็นเวลาที่ว่า7เดือนเพราะว่าแต่กี้เครื่องมือก็บ่ทันสมัยคือปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นจะใช้แต่
ครับ ครับ
แก๊บปักฝาแล้วก็อันสว่านซี่แล้วก็ค้อน
อยากบอก
อ่
ตอกเทื่อน้
เธอ
า
อยเทื่อน้อยเจาะเทื่อน้อยเทื่อน้อยมา
เพื่อไม่ให้เสียงดัง
แม่นแหละเพิ่นจะอาศัยอยู่ในแต่ถ้ำเจาะอยู่ในถ้ำนี้เพราะว่า
เพื่อจะไปหา
เขาเจ้าจะเฮ็ดเวียกเป็น2ทีม
พาหัวใจไป
เป็น 2ทีมทีมกลางเว็นและก็ทีมกลางคืนทีมกลางเว็นในยามที่ว่าโยนมาถิ่มระเบิดอยู่ทางนอกหันคันรุนแรงเนาะเขาเจ้าจึงอาศัยเจาะอยู่ในถ้ำนี้เจาะอุโมงค์ตัวนี้หั่นอยู่ในถ้ำนี้เนาะแต่ว่าภายหลังในยามกลางคืนยนต์จะบ่มาถิ่มระเบิดได้แล้วนะเขาเจ้าจะเอาหินที่ว่าเพิ่นเจาะหั่นเอาไปถิ่มอยู่ทางนอกเพิ่นจะเฮ็ดเวียกเป็น2 ทีมจะเป็นอาสาสมัครเวียดนามมาช่วยเหลือเจาะอุโมงค์ตัวนี้ใช้เวลา7เดือนที่เพิ่นเจาะ
อืม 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 อื ม อืม 7 เดือน
แล้วจึงทะลุออกไปฮอดทางนี้ได้เนาะ
อ๋อ นะฮะ
ออกไปพบเจอ
เขาทำงานกันกลางวันเนี่ยอยู่ข้างในนะครับกลางคืนนี่คือเอาดินออกไปทิ้งข้างนอกนะฮะเพื่อไม่ให้ทุกคนได้เห็นนะ
คนงดงาม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสเย็นสบาย
แล้วก็ จากที่ เราจะเห็นนะฮะตรงนี้นั่นคือกำแพงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดไม่มีกำแพงเนี่ยตรงนี้คือผาหินนะฮะอีกห้องหนึ่งนะแล้วเมื่อกี้ที่ทางที่เขาเจาะออกมา แล้วก็โผล่มาคือผาหินตรงนี้เป็นผาหินใหญ่นะฮะ แล้วก็ณตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ก่อปูนสร้างขึ้นมาเป็นหลังคาเพื่อเป็นที่บัญชาการอีกห้องหนึ่งนะเป็นห้องประชุมอีกห้องหนึ่งใช่ไหมครับ
แม่นแล้ว
อ๋อ
นี่หันเป็นห้องประชุมฉุกเฉินเป็นห้องประชุมของกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคนั่นแหละแต่ว่าในยามฉุกเฉินเพิ่นจะมาประชุมทางนี้เพราะว่าทางนี้ค่อนข้างมารับประกันความปลอดภัยแต่ปกติเพิ่นก็จะประชุมอยู่ทางนั้น
อ่า
ประชุมอยู่ทางนั้น
อืม ตรงนี้ถือว่าประชุมฉุกเฉิน จำนวนคนเยอะ
แม่นแล้ววันในยามที่ว่ายนต์มาถิ่มระเบิดขั้นรุนแรงหั้นนะเพิ่นจะอยู่ทางนั้นค่อนข้างว่าจะบ่รับประกันความปลอดภัยอาจารย์จะได้ย้ายโต๊ะตั้งหันมาประชุมอยู่นี่นะ
ดูห้องใหญ่มาก อ่า
ว่าทางนั้นอาจจะมีแต่ว่าจะมาประชุมอยู่นี่ก็ ค่อนข้างว่ายากยุ่งยากเรื่องไฟฟ้าเนาะอยู่นี่มันจะมืดนะ
ครับ
แต่ยามจำเป็นเพิ่นจึงได้มานี้
อืม
ในห้องของเพิ่นประชุมอยู่พุ่น
อืม
ออกไปพบเจอ
เอาง่ายๆห้องข้างหลังที่ผมกำลังจะไปเนี่ยก็คือเป็นห้องประชุมนะฮะอันนี้เป็นสำหรับฉุกเฉินนะฮะ
ผู้คนงดงาม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็นสบาย
อันนี้เราจะเข้าไปในห้องประชุมกันนะฮะ
มีเรื่องดีๆรอเราอยู่แค่ออกมาเพื่อพบกัน
อ๋อตรงนี้เป็นที่บัญชาการของคนแต่ละคนที่ร่วมประชุมกันเลยนะ
มาแบ่งความรักให้แก่กันผูกพัน
แล้ว สถานที่บ่อนนี้หันก็แม่นห้องประชุมของกรมการเมืองศูนย์กลางพรรค
ไทยกับลาว
เป็นกรมการเมืองสุดทำอิฐเลย
ครับ
สุดที่หนึ่ง
ถ้า ถ้าเราย้อนอดีต
แม่นแล้ว
มองภาพหลับตานะฮะ แล้วตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าหน้าหัวโต๊ะเนี่ยก็คือท่านประธานไกรสอนพรหมวิหารนะรัฐบุรุษนั่นเองแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ร่วมกัน
แม่นแหละเป็นกรมการเมืองในช่วงนั้นเนาะ
กรมการเมือง อืม
มีท่านเสด็จเจ้าสุภานุวงศ์
อ๋อเจ้าสุพรรณวงศ์
แม่นแล้ว
ท่านแรกเลยที่เป็นประธานประเทศ
แม่นแล้ว
อ่า ท่านหนูฮะ
คนทำอิฐ
ภูมิสวัสดิ์
มีท่าน นุฮักภูมิสวรรค์
อืม
ท่านภูมิวงศ์วิจิตร
ท่านภูมินทร์วงศ์วิจิตรท่านก็เคยเป็นประธานประเทศเหมือนกัน
ท่านคำไตสีพันดอนตัวนี้เพิ่นก็เคยเป็นประธาน
ท่านคำไตศรีพันดอน อ่า
ประเทศ
ท่านเคยเป็น
ท่านศรีสมพร ลอวันไซ
ท่านศรีสมพรลอวันไซนะครับแล้วก็ท่านภูลศรีประเสริฐครับอ๋อ
ท่านคูณศรีประเสริฐ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีแต่ท่านคำไตนี่นะยังมีชีวิตอยู่
แล้วท่านคำไตอ๋อ
และเหลือแต่ท่านคำไตสีพันดอน
ถ้าเราจะมองว่าหัวโต๊ะนั่นคือท่านไกรสอนพรหมวิหารนะฮะตรงนี้คือ กองบัญชาการของผู้นำนั่นเอง
และเพิ่นก็มีหน้าที่รับผิดชอบเฮ็ดงานที่ว่าแตกต่างกันบรรดาเจ็ดสหายเพิ่นหั้นเนาะเพิ่นก็มี ความรับผิดชอบของเพิ่น
อืม
ເຮັດວຽກໜ້າທີ່ໃຜໜ້າທີ່ມັນ ແຕ່ເวลาที่เพิ่นมาประชุมก็มาปรึกษาหารือกันอยู่ถ้ำแห่งนี้ มาประชุมกันอยู่นี้
จริงๆขนลุกเลยนะถ้าเรานึกถึงอดีตได้นะหมายความว่าเราเห็นภาพเลยว่า ท่านทั้งหมดทั้ง7ท่านเนี่ยกำลังทำงานกันอยู่เลยนะตอนนี้
มีเรื่องดีๆรอเราอยู่
โต๊ะ นี้เพิ่นก็เป็น
แค่ออกมาเพื่อพบกัน
เลขาของเพิ่น ในยามที่ว่าประชุมเพิ่นจะเฮ็ดหน้าที่อยู่ห้องนี้
มาแบ่งความรักให้แก่กันผูกพัน
เป็นเลขาของเพิ่น
ไทยกับลาว
ไป
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน
เราไปห้องต่อไปเลยครับ
ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
ให้ผมเดานะอันนี้คือ ห้องนอนของท่านทั้งหมดหรือเปล่า
ด้วยห้องนอนของกรมการเมืองเพิ่น
อืม
เพราะว่ากรมการเมืองเพิ่นจะมี7สหายเนาะแต่ท่านไกสอน พรหมวิหานเพิ่นก็ขึ้นกลับไปนอนห้องของเพิ่น
ครับ
ที่พวกเฮากายมานั้นแต่อีกบรรดา6สหายเพิ่นก็มีถ้ำไผถ้ำลาว
อ่า
แต่ว่าในเวลาที่เพิ่นมาประชุมอยู่นี้ในเวลาที่ว่าจำเป็นในยามที่ว่ายนต์มาถิ่มระเบิดอยู่ข้างนอกในสภาพข้างนอกบ่ค่อยสงบหั้นเพิ่นจะนอนเรียงกันอยู่นี่เลย6สหายเพิ่น
อื
เรียงนอนเรียงกันอยู่นี่
ม
นอนอยู่นี่แล้วก็ปรึกษาหารือกันอยู่นี่
ครับ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยถ้ำทั้งถ้ำผู้นำของทั้งหมดเนี่ยมีแต่ละที่นะครับเป็นที่บัญชาการของแต่ละท่านเป็นเหมือนประมาณว่ากรมการทหารแต่ละฝ่ายที่มีความสามารถแต่ละคนนั่นเองแต่เมื่อไหร่ที่เข้ามาประชุมที่นี่ภาวะฉุกเฉินเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาสามารถนอนที่นี่ได้เลยครับไม่ต้องเดินทางกลับไปแต่ละถ้ำ
แม่นแล้วก็เพื่อรับประกันความปลอดภัยให้บรรดาท่านผู้นำเพิ่นเนาะ
อ๋อคิดเยอะเนาะ มากๆเลยอืม
และบางครั้งคราวในเวลาที่บ่มีประชุมหั้นบางครั้งก็ยังเป็นทหาร เพิ่นมานอนอยู่นี่ ในเวลาที่ว่า เพิ่นจะมีห้องอยู่ทางนอกหั้นในยามอยู่ทางนอกหั้นเนาะป้องกันอยู่ทางนอกหั้นในเวลาที่ว่ายุ่งยากต่างๆเพิ่นก็จะนอนอยู่นี่เลย
ครับ อืม
อยู่นี่เนาะ
คือนี่คือไม่ใช่แค่คิดเยอะอย่างเดียวนะมีความรู้สึกว่าท่านห่วงใยทุกท่านด้วยนะ
แม่นแม่นละ
ท่านห่วงใยทุกคนนะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยก็เตรียมไว้ ความพร้อมนะฮะไม่ใช่เพียงแค่เข้ามาหลบซ่อนแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็ต้องมีความสะดวกสบายนะฮะมีที่นอนที่กินอากาศทุกอย่างเลย
ก็ต้อง เตรียมความพร้อมแม่นแล้วต้องเตรียมความพร้อมให้บรรดาท่านแล้วก็เพื่อความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ ออกทางนี้เลย
โอเค นี่เหมือนบ้านหนึ่งหลังเลยนะ
แม่นก็ใส่กับอันเป็นบ่อน
โอ้ย
อาศัยบ่อนอยู่บ่อนอาศัยหั้นเลย
ที่นี่หัวพันฮะลมจะเย็นมากๆนะฮะในร่มเนี่ยจะหนาวมากๆนะ
กัน
ที่นี่คือเมืองเวียงไซ
วัน
เมืองเวียงไซแม่นแล้ว
เนาะ
อยากกลับไปหา
ปะ
ใครอยากจะรู้
สุดแบบ เอาเข้าจริงๆนี่ก็
รีบตามมา
Amazing มากเลยนะ
ลองมาค้นหา
เราขอนับถือคนในอดีตเลยนะครับ
แล้วเธอจะเข้าใจ
มีความรู้สึกว่าท่านคิดเยอะมากๆนะถึงความห่วงใย
มีเรื่องดีๆรอเรา
ถึงความปลอดภัยและขณะเดียวกันก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย
แค่ออกมาเพื่อพบกัน
และเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องบัญชาการรบด้วย
ทางนี้เป็นห้องทหารป้องกัน
อ๋อห้องป้องกันเหมือนบอดี้การ์ดอยู่ด้านนอก
ที่แบบว่า แม่นแล้ว เวลาในยามฉุกเฉินยามต่างๆบางทีเพิ่นก็จะเข้าไปนอนอยู่ข้างใน
อืม
ไปนอนอยู่บ่อน
อือฮึ เหมือนหน้าด่านนั่นเอง
แม่นแล้ว และต้นสีแดงๆแบบนี้เอิ้นชื่อว่าต้นหอมไผ่ตัวนี้ ต้นหอมไผ่
อืมผมว่าจะถามอยู่
มันเป็นสีแดงเพิ่นจะแทนให้กับ
มันคืออะไรอา สวยมากเลยคุณ
เลือดเนื้อของนักรบนักปฏิวัติและก็ประชาชนที่ว่าเสียสละเพื่อชาติเพื่อประชาชนในช่วงนั้นเพิ่นจะปลูกไว้ในแต่ละถ้ำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ ในคนแต่กี้เขาเจ้าจะเอาต้นตัวนี้แหละไปต้มแล้วก็เฮ็ดมันเป็นสีแดงมันจะไปเขียนเป็นน้ำหมึกเป็นบิกเขียนนี่แหละ
อ๋อ
บิกเขียนหนังสือ
โอ้โฮขนลุกอะคือจริงๆแล้วท่านตั้งใจปลูกเพื่อระลึกถึงทุกคนที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
แล้วขณะเดียวกัน ความเป็นสีแดงนั้นเปรียบเหมือนโลหิตเปรียบเหมือนเลือดนักรบ
แม่นแล้ว
แล้วก็เก็บใบพวกนี้มาเพื่อทำเป็นน้ำหมึก
อืม
เขียนลงไปในกระดาษ
เขียนกระดาษมันจะเป็นเพราะแต่กี้บ่ทันมีน้ำหมึกเนาะเพิ่นจะใช้อันตัวนี้แหละไปต้มน้ำเป็นน้ำมันเป็นสีแดงเด้มันก็มาเขียนนี่นะเขียนใส่
โอ๊ย เหมือนเขียนด้วยเลือดอะ
เขียนหมึกนี่แหละ มันจะออกเป็นสีแดง
มันคือจริงๆแล้วมันคือความห่วงใยนะความคิดถึง อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็นยาพื้นเมือง สำหรับคนลาวนี่แหละ
อืม อะไรครับเนี่ยเห็นเยอะแยะมากมายเลยเต็มทุ่งเลย
ตัวนี้เป็นหมากมั่นเพิ่นเอิ้นว่าหมากมั่น
หมากมั่น
หมากมั่นเด้ กินได้ส้ม
เหรอกินเลย
กินได้เลย
ขอชิม
ซิมเบิ่ง
<laughs> ชิม กัดเลยนะ
อยากบอกเธอ
อื
นับวันเวลา
ม เปรี้ยว
เดี๋ยวว่า <laughs> ส้มบ่
เพื่อจะไปหา
ส้มเหรอส้มเหรอ
ส้ม
เปรี้ยว
หลาย กินได้เลย
พาหัวใจไป
จริงเหรอ
ซิมได้
ออกไปพบเจอ
ซิมได้กินได้
ไว้กินกับเบียร์เหล้า
กินเดียว
คนงดงาม
หรือเปล่า <laughs> เอาไว้ทำอะไรคือจริงๆแล้วกินเล่นอย่างเงี้ยแหละ
ท้องฟ้าสีคราม
เป็นยา
กินข้างน้อยก็จ้ำเกลือจ้ำมัน
น้ำใสเย็นสบาย
อืมใช่ใช่ใช่
แจ่วหั้นนะเอาพริกป่นใส่หั้น
มีเรื่องดีๆรอ
เข้าใจแล้ว
ป่นใส่
เราอยู่
เหมือนมะยมเหมือน
แค่ออก
เออแม่นแล้ว
มะม่วงนะ
มาเพื่อพบ
แม่นแล้วเราก็กิน
อาอย่างงี้นี่เอง
กัน
ส้มปกติ
มาแบ่งความรักให้แก่กัน
อืมไม่บอกก่อนผมก็นึกว่าแบบหมากมันนึกว่ามันมัน
มัน
ผูกพัน
หมักมันนั่น
หมากมั่น
ไทยกับลา
มัน
เอาจริงๆกัดเข้าไปสองสามคำนี้อร่อยนะ
ว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน
เริ่มติดใจแล้วเอาขอกลับบ้านด้วยได้ไหม
เอาอีกบ่
ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน
เนี่ย กินได้อีกไหม
ไทยลาว together.